ครับสวัสดีครับเนอวันนี้มาป่ามาแอว ตลาดสดข้างทางบันโลกเนอมีสปาสปินะครับเนออันนี้ใครนะเปิ้นออกเองเนอเออ <laughs> ผักแขผักกับลาบมีมัดอันนี้นะ มาแวะเวียนมาช่วยอุดหนุนปอกก้าไม่ก้าน้องเพ่เนอนี่นะ เนี่ยนี่ปอกก้าทางเมืองถึง มาได้ดิบได้ดีทางเวียงแก่นเพ่ <laughs> เออกอดเสาล่ะแสดงว่าบ่คืนเมียมือกอดเนาะ <laughs> เออมีป่าแห้งมีอย่างสปาของเมียงเมืองเนาะ เนาะดีเนาะ โอ้ สดแต่แต่นี่นะโอ้มาเด้อเนอ กาดสดบ้านโลเนอบ้านนี้ต้องมา บ่อยู่กับนี่นะบ้านโลนะ <laughs> เนอเอาละเนอเนาะป่าแห้งป่าเก็บมีหมดอ่ะวันนี้แม่ก้าเปิ้นบ่มาเนาะเปิ้นให้อย่าไปหลายที่เนาะวันนี้เปิ้นเลี้ยงปางเนาะ เรานี่กะลำเด้อบ่ใช่กะลำเดือนนะกะลำปี <laughs> เนาะเออต่อ ผักมอหอยผักปัง เนาะผักอันนี้ผักหาดเนาะ
ผักหาบ
ผักหาดโอ้อันนี้
เจ้า เออผักตำลึง
ผักแคบเนอะผักแคบบางคนโมผักแคบคือผักตำลึงเนาะ
ตำลึง
เออเฮ็ดเนอะนี่เฮ็ดเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเนาะ
ห่อตัวไหนนี่นะแม่
เจ้าบาทเจ้า
สามบาทเนอะจักไข่น่ะจักไข่ตัวไหน
บาท ไปห้าบาท
จักไข่ห้าบาทเนาะ โอ้ของถูกของหาดนี่นะเนาะ โอ้โหผักไข่ เนาะ วัดโอ้โหพริกแห้งพริกแห้งก็มีเนอะเนาะ พริกนี่เผ็ดแท้ๆนะ พริกเผ็ดถึงตีสองตีสามคนนะ <laughs> เนาะเออต่อ นี่เนอะมาช่วยเหลือเนาะมาอุดหนุนอีป้อยแม่เนอะอันนี้พักอย่างกับแม่นี่นะลวกกับน้ำพริกเนาะ
เออเออผักลืมโผน่ะ
พักลืมผัวเออ <laughs> พักลืมผัวเนาะอันนี้เป็นเป็นคนลือเป็นว่าผักลืมผัวนี่นะ <laughs> เออมาไฟเนอะเด้อเด้อเด้อดีละนี่คนนี้ซ้ำให้ดีโตแม่นี่เป็นเป็นงามเนาะลูกสาวซ้ำให้งามเนาะ เอออันนี้น้ำพริกอย่างนี้
น้ำพริกโห
เออน้ำพริกโคหอมนะเออน้ำพริกเปิดว่าน้ำพริกคั่วหอมเนี่ยถ้าเปิดฟังบ่ได้บางคนบ่ฟังเด้อน้ำพริกโคหอมนี่เนาะข้าวโค ข้าวโคเนาะ โอ้ข้าวโคจะใหญ่กว่าข้าวคั่วเนาะ <laughs> เออห่ออย่างไรห่อหนึ่งไก่
เฮ็ดลุงเทา
โอ้ห่อหนึ่งเห็ดหลมเทาก็มีเนาะว่าเด้อ เฒ่าว่าไงเฮ็ดลมอ่อนเนาะ
เออ
เฮ็ดลมเออ มาเนอะมาแวะเวียนเนี่ยนะเปิ้นไปขายถึงวันเนาะบ่มีวันหยุดเนาะ
มีวันหยุด
เออบ่มีวันหยุดเปิ้นจะขายตั้งแต่ บ่ายโมงมาเนาะ
เจ้า ขอสารก็ได้ไฟหวานมาพี่เนอ
เออมาไฟหวานเนี่ยนะ นี่ละเปิ้นบอกว่ากำมะเกาว่ามาข้อขี้ไก่มาไฟขี้ไก่เนาะ <laughs> นี่กำมะเกาเปิ้นเด้อมาพอนี่นะมาแวะเวียนมาช่วยเหลืออุดหนุนแม่ก้าเด้อ ของนี่ของอันนี้นะครับปลอดสารพิษแท้ๆนะนี่นะเด้อมาที่บ้านโล๊ะนะบ้านนี้ต้องมาเจ้าเด้อบ้านมาอยู่กับตีนะ <laughs>
เจ้าพักได้
มาบ่เจ้าพักหลายๆเนอะนี่ผมมาขวายน้อยเนอะเอาละเอาไว้ตรงอีก่อนเนอะ นี่บ้านโล๊ะ นะตำบล อะไรก็ตาข้ามเนาะ อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเนอะ มาอุดหนุนแม่ก้าเนอะครับมาอีก่อนเนาะเออ ครับสวัสดีครับ